วันนี้เรามาติดตามโศกนาฏกรรมที่เป็นภัยพิบัติใหญ่ที่อีกประเทศหนึ่งครับเป็นเหตุการณ์น้ำท่วมรุนแรงในพื้นที่ทางภาคตะวันออกของลิเบีย ล่าสุดเหตุน้ำท่วมในครั้งนี้มีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 5,000 คน แล้วก็สูญหายอีกนับหมื่นคนเลยนะครับ โศกนาฏกรรมครั้งนี้เป็นผลมาจากอิทธิพลของพายุแดเนียลซึ่งพัดขึ้นฝั่งประเทศลิเบียตั้งแต่เมื่อวันอาทิตย์ครับ พายุลูกนี้ทำให้เกิดฝนตกหนักต่อเนื่องจนเขื่อน2แห่งทางภาคตะวันออกของประเทศแตกนะครับมวลน้ำจากเขื่อน ทะลักเข้าท่วมเมืองเดินหน้าซึ่งเป็นเมืองริมชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเมืองนี้มีประชากรอยู่ราว 125,000 คนแล้วก็ทำให้พื้นที่1ใน4ของเมืองเสียหายหนัก สะพานอย่างน้อย5แห่งพังทลายรถยนต์อาคารบ้านเรือนจำนวนมากถล่มมวลน้ำมหาศาลพัดพาชุมชนบางแห่งหายไปทั้งชุมชนเลยนะครับ นี่เป็นภาพบางส่วนที่เกิดขึ้นแล้วก็สะท้อนให้เห็นว่านี่คือความรุนแรงจากเหตุน้ำท่วมที่ประเทศลิเบีย ยิ่งไปกว่านั้นครับมีคำบอกเล่าจากผู้ประสบภัยกันเองด้วยบอกว่าเห็นชาวบ้านบางคนถูกกระแสน้ำซัดตกลงไปในทะเลต่อหน้าต่อตาชาวบ้านบางคนบอกว่าความแรงของกระแสน้ำ แรงเทียบเท่ากับคลื่นยักษ์สึนามิเลยนะครับทำให้หลายคนต้องพากันหาที่เกาะเพื่อเอาชีวิตรอด เมื่อวานนี้กระทรวงมหาดไทยของลิเบียเปิดเผยตัวเลขความสูญเสียครับล่าสุดพบผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้แล้วอย่างน้อย 5,300 คนนะครับซึ่งตัวเลขผู้เสียชีวิตมีการคาดการณ์กันว่าอาจจะพุ่งขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามีการเปิดเผยออกมาจากทางการว่ายังมีจำนวนผู้สูญหายอีกเป็นจำนวนมาก โดยผู้ที่ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้คือนายเทเมอร์รามาดานผู้แทนสหพันธ์สภากาชาดและสภาเสี้ยวงเดือนแดงระหว่างประเทศหรือว่า IFRC ประจำลิเบีย บอกกับนักข่าวในเจนีวาผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ที่มาจากลิเบียเมื่อวานนี้บอกว่ามีผู้สูญหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมในเมืองเดินหน้าอีกมากกว่า 10,000 คนครับ นี่ ดูภาพกระแสน้ำนี้นะครับแล้วก็นี่เป็นภาพบางส่วนเท่านั้นบางจุดเนี่ยอย่างที่เรารายงานไปชาวบ้านบางคนบอกว่ากระแสน้ำรุนแรงไม่ต่างจากสึนามิเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยนอกจากการรายงานว่าน่าจะมีผู้สูญหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมนับหมื่นคนแล้วเนี่ยยังมีรายงานด้วยนะครับ ว่าในจำนวนผู้เสียชีวิตที่ได้รับการเปิดเผยออกมาเบื้องต้น 5,000 กว่าคนเป็นชาวอียิปต์ ถึงอย่างน้อย 145 คน รัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขลิเบียถึงกับยอมรับเลยแหละครับว่าสถานการณ์ในตอนนี้เป็นหายนะครับโรงพยาบาลท้องถิ่นในเมืองเดินหน้าตอนนี้ไม่สามารถรับผู้บาดเจ็บและก็ไม่สามารถรับร่างผู้เสียชีวิตได้อีกต่อไปแล้ว พื้นที่ทั้งหมดในโรงพยาบาลเต็มแล้วขณะเดียวกันพื้นที่ประสบภัยก็ยังขาดแคลนเวชภัณฑ์แล้วก็น้ำสะอาดด้วยพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วมฉับพลันในครั้งนี้นอกจากเมืองเดินหน้า ที่เจอผลกระทบหนักสุดแล้วยังมีเมืองเบงกาซี เมืองซูซาเมืองอัลมาราจู ซึ่งตั้งอยู่ริมชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ได้รับผลกระทบเช่นกันครับนี่ครับ ภาพเมื่อสักครู่รุนแรงมากเลยนะครับ ส่วนความช่วยเหลือตอนนี้ก็เป็นไปอย่างยากลำบากครับ เพราะว่ามีอุปสรรคในพื้นที่จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ถนนหลายสายถูกตัดขาด สัญญาณโทรศัพท์ในพื้นที่ประสบภัยไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ยิ่งไปกว่านั้นสถานการณ์ความไม่มั่นคงภายในลิเบีย ก็ยิ่งทำให้ความช่วยเหลือจากต่างประเทศเข้าถึงยากขึ้น เมื่อพูดถึงเรื่องนี้ก็ต้องปูพื้นเรื่องสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองในลิเบียนะครับ เป็นความขัดแย้งที่ยืดเยื้อมานานนับ10 ปีแล้วครับ ย้อนกลับไปเนี่ยก็อาจจะต้องพูดถึงมัวมากัดดาฟีผู้นำเผด็จการที่ครองอำนาจมาเกือบ 40 ปีที่ถูกสังหารเมื่อปี 2011 นะครับทำให้ลิเบียตกอยู่ภายใต้ความวุ่นวายเกิดสงครามกลางเมืองนับตั้งแต่ตอนนั้น เนื่องจากมีความพยายามในการแบ่งการปกครองประเทศออกเป็น2ฝั่ง ฝั่งหนึ่งก็คือฝ่ายรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่า GNU ภายใต้การนำของนายอับดุลฮามิดเดเบ ซึ่งมีฐานอยู่ที่กรุงตริโปลีทางตะวันตกของลิเบีย เป็นรัฐบาลที่ได้รับการรับรองจากองค์การสหประชาชาติ อีกฝั่งหนึ่งควบคุมพื้นที่ทางตะวันออกของประเทศครับภายใต้การสนับสนุนของนายพลคาลิฟาฮัฟตาผู้บัญชาการกองทัพแห่งชาติลิเบีย มีการตั้งรัฐบาลอีกฝั่งทางภาคตะวันออก รวมถึงเมืองเดอร์นาซึ่งเป็นพื้นที่ประสบภัย ก็อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลลิเบียตะวันออกทำให้การประสานงานระหว่างประเทศเป็นไปอย่าง ยากลำบากนะครับอย่างไรก็ตามตอนนี้มีรายงานมานะครับว่าขบวนความช่วยเหลือจากกรุงตริโปลีและนานาชาติเริ่มทยอยมุ่งหน้าไปยังพื้นที่ประสบภัยแล้ว ขณะเดียวกันก็มีรายงานนะครับว่าอีกหลายประเทศไม่ว่าจะเป็นอียิปต์สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ซึ่งเป็นพันธมิตรกับรัฐบาลลิเบียตะวันออกรวมถึงสหรัฐเยอรมนีอิหร่านอิตาลีกาตาร์แล้วก็ตุรกีได้ส่งความช่วยเหลือหรือเสนอความช่วยเหลือให้กับลิเบียไปแล้ว เมื่อพูดถึงการแบ่งแยกทางการเมืองในลิเบียเนี่ยนะครับเรื่องนี้ก็มีคนตั้งข้อสังเกตเอาไว้ ค่อนข้างน่าสนใจครับว่านี่อาจจะเป็นหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เกิดความสูญเสียมากขนาดนี้ด้วยซ้ำนะครับแน่นอนนะครับภัยธรรมชาติ อยู่เหนือการควบคุม ห้ามไม่ได้ แต่ว่าถ้าพูดถึงความเสียหายครั้งนี้เป็นการเฉพาะ ถ้าเกิด ไม่มีความขัดแย้งทางการเมืองไม่มีความวุ่นวายในประเทศแบบนี้ ความเสียหายก็อาจจะไม่มากขนาดนี้ก็ได้ คนที่ออกมาตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้ก็คือดร.คาร์สเตน ฮอยสไตน์เป็นนักอุตุนิยมวิทยาจากมหาวิทยาลัยไลป์ซิกของเยอรมนีครับ ดร.ฮอยสไตน์อธิบายแบบนี้ครับ ว่าพายุแดเนียลเกิดขึ้นมาในช่วงที่อุณหภูมิของมหาสมุทรทั่วโลกกำลังสูงขึ้นเนื่องจากภาวะโลกร้อนซึ่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่พายุลูกนี้พัดผ่านก็มีอุณหภูมิสูงกว่าค่าเฉลี่ยทำให้ตัวของพายุแดเนียลมีฝนมากขึ้นและก็รุนแรงขึ้นขณะที่ความไม่มั่นคงทางการเมืองของลิเบียที่ดำเนินมานานทำให้ลิเบียมีความเปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ พูดง่ายๆคือพอมีการแบ่งแยกรัฐบาลแบ่งแยกการปกครองเป็น2ฝ่ายฝ่ายหนึ่งคุมลิเบียตะวันตกฝ่ายหนึ่งคุมลิเบียตะวันออกเนี่ยก็มีความท้าทายเกิดขึ้นในเรื่องของการพัฒนาการวางกลยุทธ์การสื่อสารหรือแม้กระทั่งการประเมินความเสี่ยงในด้านต่างๆให้รัดกุมแล้วก็ทันท่วงทีนะครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของการบำรุงรักษาโครงสร้างพื้นฐานสำคัญก็คือเรื่องเขื่อนที่อาจจะยังไม่ดีพอด้วยเพราะฉะนั้นหมายความว่าอะไรครับ น้ำท่วมที่ลิเบียในครั้งนี้แน่นอนนะครับ ปัจจัยหลักที่ทำให้ความเสียหายความสูญเสียรุนแรงขนาดนี้มีผู้เสียชีวิตแล้วกว่า 5,000 คนมีผู้สูญหายที่คาดว่าอาจจะสูงถึงหลักหมื่นคน นอกจากจะเป็นเรื่องของภัยธรรมชาตินอกจากจะเป็นเรื่องของภาวะการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่ทำให้ ภัยพิบัติมีความรุนแรงมากขึ้นแล้วกรณีของลิเบีย การเมืองยังทำให้คนตาย มากขึ้นจากภัยพิบัติด้วยนะ การเมือง ความแตกแยกที่แบ่งฝ่ายชัดเจนเป็นสองฝ่ายถึงขั้นแบ่งแยกการปกครอง คนละฝั่งคนละภาคกัน มันเป็นเรื่องที่ทำให้คนมองว่า ยิ่งทำให้ ซ้ำเติมสถานการณ์ภัยพิบัติ ยิ่งทำให้ภัยพิบัติที่รุนแรงสร้างความเสียหายอย่างหนักอยู่แล้ว ยิ่งมีจำนวนผู้เสียชีวิต ยิ่งทำให้ภัยธรรมชาติ มีความรุนแรงมากขึ้น ยิ่งไปอีก
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.